ทุกวัน บริเวณหัวตลาดสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน คนรุ่นหลังได้เรียน มัสยิดอาโห หรือสุเหร่าอาโห ตั้งอยู่ที่บ้านตันหยง ตำบลมะนังยง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นมัสยิดขนาดเล็ก สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ยกพื้นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร หลังคาทรงจั่วสามชั้น มุงด้วยกระเบื้องดินเผา เป็นมัสยิดรุ่นแรกของปัตตานีที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ที่ตั้งของมัสยิดเดิมอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ แต่เมื่อแม่น้ำปัตตานีเปลี่ยนเส้นทาง ทำให้ศูนย์กลางความเจริญของชุมชนเปลี่ยนไป ปัจจุบันยังคงปรากฏร่องรอยความเก่าแก่ของชุมชนบ้านตันหยงแห่งนี้ที่หลงเหลืออยู่ อุสตาดมูฮัมหมัดเจนะ
สายมันเรือทางเรือนะ
เล่าให้ฟังว่า มัสยิดหลังนี้มีอายุเก่าแก่กว่า
แต่ ก็
หกร้อยปี
ตอนนี้ก็
เดิมตั้งอยู่ริมคลองตันหยง แต่เมื่อน้ำกัดเซาะจนอาจพังลงได้ จึงได้ย้ายมาอยู่ในที่ปัจจุบัน โดยชาวบ้านช่วยกันหามมาทั้งหลัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้ มีเพียงการบอกเล่าจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเท่านั้น
คน ย้ายมาอยู่แถวนี้ก็ ย้ายมาอยู่ที่นี่อีก
อืม มัสยิดอาโห มีการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง ทั้งส่วนที่เป็นโครงสร้าง
อ๋อ
หลังคา ฝาผนัง พื้น และเสา แม้ว่าจะมีการซ่อมแซมหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็คงสภาพเดิมเอาไว้ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการสร้างบันไดทางขึ้นด้วยคอนกรีต แทนบันไดไม้ที่ชำรุด และสร้างโรงเรียนตาดีกาสำหรับให้การศึกษาแก่เด็กๆในชุมชนติดกับสุเหร่าดังกล่าวด้วย คุณค่าของมัสยิดแห่งนี้อยู่ที่สถาปัตยกรรมการก่อสร้างที่วิถีและความเชื่อทางศาสนาเดิมของช่างในชุมชน คือฮินดูและพุทธยังคงมีอิทธิพลอยู่ในขณะนั้น ดังนั้นรูปแบบศิลปกรรมและโครงสร้างของมัสยิดจึงดูคล้ายกับโบสถ์ของวัดในพุทธศาสนา โดยที่รูปแบบอิทธิพลของสถาปัตยกรรมอิสลามแบบตะวันออกกลาง ยังเข้ามาไม่ถึง ในด้านประวัติศาสตร์จึงถือว่ามัสยิดอาโหมีคุณค่าอย่างยิ่งที่ช่วยให้เห็นการเชื่อมต่อของทั้งสองวัฒนธรรมครับ
ทุกวัน บริเวณหัวตลาดสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน คนรุ่นหลังได้เรียน